สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาแชร์เรื่องประสบการณ์ขาบวมนะคะ อยู่ๆก็มีอาการขาบวมขึ้นมานะคะ โดยไม่รู้สาเหตุนะคะ คือ นอนตื่นขึ้นมานะคะ ก็มีความรู้สึกว่าหนักขา ขาเจ็บจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันบวมขึ้น มันหนักขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็คือเปรียบเทียบกันทั้งสองขาก็เห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าขาข้างหนึ่งใหญ่กว่า ซึ่งเพื่อนๆดูในรูปภาพได้เลยนะคะว่าอันนี้คือ
Between 1962 and 1978.
รูปภาพที่ ถ่ายไว้นะคะ
It was a very moment
เสร็จแล้วเราก็ มีอาการ
he posted on social media.
แบบตกใจมากเลย เราเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลย search หาในอินเทอร์เน็ตนะคะว่า เขาเกิดอาการอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วในอินเทอร์เน็ตนั้นส่วนใหญ่ก็จะประมาณว่า เข่าเสื่อมนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเจอคำว่าเข่าเสื่อม แต่เราก็คิดในใจว่า เอ๊ะ เข่าเสื่อมเหรออะไรอย่างเงี้ย คือปัจจุบันนี้อายุ 49 จะ 50 นะคะ แล้วก็รูปร่างก็ ส่วนสูงกับน้ำหนักก็สมดุลนะคะ แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายหนัก ไม่ได้วิ่งหนัก ไม่ใช่แบบเหมือนนักบอลเตะบอลหนักๆอะไรอย่างนี้นะคะ เข่าเสื่อมเนาะ แล้วเรามีความรู้สึกว่าน้ำหนักเราก็ยังพอดีอยู่ แล้วก็อายุเราก็เยอะแล้วนะคะ 49 50 เนาะ ก็เยอะ แต่คราวนี้ว่าก็ยังไม่เชื่อว่าตัวเองจะมีอาการนั้นนะคะ แต่ว่าเซิร์ชหาทางอินเทอร์เน็ตแล้วส่วนใหญ่ก็ บอกว่าเข่าเสื่อมนะคะ เสร็จแล้วเราก็เลยโทรหาเพื่อนนะคะ เพื่อปรึกษาดูว่า เป็นอาการแบบเนี้ยพอมีไอเดียไหม เขาก็เลยบอกว่าแม่เขาก็เป็นนะคะ แม่เขาอายุแบบ แก่แล้วนะคะ 70 แล้ว มีรูปร่างอ้วนนะคะ แล้วก็เดินไม่สะดวกนะคะ แล้วก็เกิดอาการเข่าบวม แล้วทำให้ไม่อยากเดิน คือเดินลำบากมากนะคะ แม่เขาก็จะต้องไปโรงพยาบาลเพื่อที่จะเจาะน้ำในเข่าออกนะคะ แล้วก็เลยทำให้เข่าเขายุบลงนะคะ เราก็ เฮ้ย เราต้องทำแบบนั้นเหรอ เราต้องเจาะเข่าเหรอ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยอีกวันถัดมานะคะ เราก็เลยไปหาคุณหมอนะคะ ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลเนาะ คุณหมอก็ถามว่าไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกไม่ได้ทำอะไรมา คุณหมอก็บอกว่าจริงเหรอ ไม่ได้ทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เลยคิด อ๋อ สงสัยวันนั้นเรายืนนานนะคะ สงสัยวันนั้นยืนนาน เพราะว่าวันนั้นทำขนมนะคะ ทำขนมตั้งแต่เช้าจรดเย็นเลยนะคะ 3 วันซ้อนเลยนะคะ เช้าวันนี้ตกเย็นวันนี้ คืออยากทำให้เสร็จนะ ตอนนั้นทำขนมถั่วกวนนะคะ มันต้องใช้เวลากวน ต้องใช้เวลาบดนาน ก็เลยยืนนานนะคะ 3 วันติดกันเลยนะคะ ก็เลยทำให้มีอาการเจ็บขาปวดเข่านะคะ ปวดเข่าก็คือหลังจากนั้นอีก2วันตื่นขึ้นมามันก็มีอาการเข่าบวมเนาะก็เลยสาเหตุมาจากยืนนานนั่นเองนะคะ คุณหมอก็เลยให้ยามารับประทานนะคะ ก็ได้สอบถามคุณหมอเหมือนกันนะคะว่าจะต้องเจาะเข่าไหมนะคะ คุณหมอบอกว่าอาการเพิ่งเริ่มเป็นนะคะ อาการเพิ่งเริ่มเป็นแล้วก็ยังบวมไม่มากนะคะ ยังบวมไม่มากพอที่จะเจาะไปก็อาจจะไม่เจออะไร เจาะไปก็อาจจะไม่เจอน้ำที่จะเอามาตรวจสอบได้นะคะว่า เป็นอะไร เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มเป็นนะคะ คุณหมอก็เลยให้ยารับประทานมารับประทาน3ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น เหมือนพาราเซตามอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พาราเซตามอลออฟเฟนาดรีนนะคะ คือตัวนี้เนาะ อันนี้ก็ให้กิน1เม็ดวันละ3ครั้งนะคะ เช้าเที่ยงเย็นนะคะ อันนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นนาฟอกเซนนะคะ นาฟอกเซนก็คืออันนี้เนาะ นาฟอกเซนเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ หน้าตาก็จะประมาณนี้ที่คุณหมอให้มานะคะ อันนี้ก็จะกิน1เม็ด2ครั้งเช้าเย็นนะคะ แล้วก็ให้แคลเซียมมานะคะ เป็นแคลเซียมกินครั้งละ1เม็ดนะคะ แล้วคุณหมอก็บอกว่าลองเอายาไปกิน1อาทิตย์นะคะ ถ้าหาย แล้ว แล้วคุณหมอก็จะนัดอีก1อาทิตย์มาเจอกันนะคะ ถ้าหายแล้วอยากจะมาหรือไม่อยากจะมาก็ได้นะคะ คือไม่ได้ซีเรียส แต่ถ้าไม่หายก็มา แต่ถ้ารู้สึกว่าอาการดีขึ้นแล้วสบายดีแล้วก็ ไม่อยากมาก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือรักษาตามอาการเนาะ ถ้าเข่าไม่บวมแล้วคุณหมอก็ไม่รู้จะรักษาอะไรนะคะ ปรากฏว่า1อาทิตย์ผ่านมานะคะ ทานยาไป5วันนะคะ เข่าก็ หายบวมนะคะ อย่างภาพนี้เนาะ เข่าก็หายบวมนะคะ คุณหมอก็ให้วิธีบริหารเข่ามานะคะ ก็คือตามนี้เลยนะคะ ทำวันครั้งละ 10-20 ครั้งนะคะ 2-3 เซตนะคะ ก็ทำแบบนี้ แล้วก็ไม่ให้ใช้เข่าหนักนะคะ การออกกำลังกายก็ขอให้เป็นแบบว่ายน้ำหรือไม่ก็โยคะนะคะ การวิ่งหนักๆคุณหมอก็ไม่แนะนำนะคะ อันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับเข่าบวมนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ ไปหาคุณหมอเพื่อเอายามารับประทานนะคะ ประมาณสัก1อาทิตย์นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ดูแลเข่าของเรานะคะ การรับประทานแคลเซียม การรับประทานแบบ อาจจะเป็นงาดำหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ ลองดูนะคะ ก็ไม่ให้นั่งขัดสมาธินานนะคะ ไม่ให้นั่งขัดสมาธินานเกินไป ไม่ให้นั่งพับเพียบนานเกินไปนะคะ ให้มีการเคลื่อนไหวให้เลือดไหลเวียนดี เราก็ควรจะรับฟังร่างกายเราด้วยนะคะ ถ้าเรารู้สึกปวดรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย เราก็ฟังเสียงร่างกายของเราบ้างนะคะ อันนี้ก็เอามาแชร์นะคะ เอามาแชร์สำหรับคนที่เข่าบวมเนาะ ยังไม่ต้องแบบตกใจ บางคนเขาก็ไปรักษาแพทย์แผนไทยนะคะ แพทย์แผนไทยในการนวดไล่น้ำนะคะ แต่ว่าสำหรับตัวเองเราก็คือ ไปหาคุณหมอนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ